คำแนะนำของปปช.ก็คงเป็นไปเพียงแค่ตามที่อำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะมีตามพรบปปช.มาตรา 32 ก็คือให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลได้แต่ว่ารัฐบาลจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่ปปช.เสนอแนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ยังคงยืนยันว่าคำแนะนำของปปช.ก็คงเป็นไปเพียงแค่ตามที่อำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะมีตามพรบปปช.มาตรา 32 ก็คือให้ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลได้แต่ว่ารัฐบาลจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่ปปช.เสนอแนะนะคะก็แค่เป็นข้อเสนอแนะ ขององค์กรอิสระเท่านั้นเองนะคะแน่นอนว่าจะมีในส่วนที่ เราเห็นด้วยในบางข้อแต่ว่าในหลายๆข้อเราก็คิดว่าน่าจะเกินขอบเขตอำนาจหน้าที่ของปปช.ในการแนะนำไปไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าให้ จำกัด คนที่จะได้รับประโยชน์เนี่ยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางหรือว่ามีรายได้น้อยเท่านั้นเราก็ต้องมาดูด้วยว่าวัตถุประสงค์ของโครงการในแต่ละโครงการเนี่ยบางทีกลุ่มเป้าหมายมันก็จะมีความแตกต่างกันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง ให้งบประมาณไปกับกลุ่มเปราะบางเฉพาะอย่างเดียวการที่ปปช.เนี่ยมีรายงานฉบับนี้ออกมาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันต้องดีเลย์ออกไปนี่ก็เป็นการที่ค่อนข้างที่จะเสียระยะเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์จริงๆแล้วรัฐบาลควรจะต้องเดินหน้าแล้วก็ปรึกษาหารือแล้วก็นัดประชุมกับคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อที่จะเดินหน้าว่าโครงการนี้เนี่ยมันจะ สรุปแล้วจะเดินหน้าในวิธีการใดมากกว่า แน่นอนว่าเรื่องความเสี่ยงทางด้านกฎหมายเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงที่เรารับรู้รับทราบกันมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นว่าการออกพรบเงินกู้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายตามพรบวินัยการเงินการคลังนะซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังคงไม่ได้รับคำตอบจากทางรัฐบาลว่าจะแก้ ปมนี้อย่างไรต่อนะคะแล้วก็การที่ปปชเนี่ยก็มี ท่อนหนึ่งที่เขียนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนที่จะไปยื่นคำร้องกับปปช.ว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยก็อาจจะทำเป็นไปได้ง่ายดายขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่ารัฐบาล ยังคงแก้ไขทันก็คือว่าความเสี่ยงที่โครงการนี้มันจะไม่คุ้มค่านะคะในหลายช่วงหลายตอนของรายงานปปช.เนี่ยมีการพูดถึงความคุ้มค่าของโครงการตัวคูณทางการคลังอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งฉันมั่นใจว่าถ้าทางรัฐบาลเนี่ยไปทำการศึกษา ของอีกชุดการศึกษาหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะมาหักล้างข้อมูลของปปช.ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามารอจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังคงไม่มีตัวผลการศึกษาจากทางฝั่งรัฐบาลออกมายืนยันความคุ้มค่าของโครงการเลยค่ะก็นี่แหละค่ะเป็นเรื่องของความเสี่ยงทางด้านกฎหมายที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นนะคะว่า ถ้าจะออกเป็นพรบเงินกู้เนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยหนทางที่จะไปใช้งบประมาณปี 68เนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะไม่ต้องมากังวลในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านกฎหมายนะคะแต่ว่า แต่ว่าก็เท่ากับว่าก็ต้อง delay ออกไปอีกนะคะหลังกันยายนของปี 67 นะคะก็คือเริ่มจากตุลาคมเป็นต้นไป แต่ว่าข้อจำกัดอีกด้านหนึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าถึงจะใช้งบปี 68 ก็ยังคงไม่มีงบประมาณมากเพียงพอที่จะใช้ทั้งโครงการ 5 แสนล้านอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยการปรับลด กลุ่มเป้าหมายลงมาก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกัน ไม่ช้าละค่ะเพราะว่าข้อจริงแล้วเนี่ยเราไม่เคยปฏิเสธว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีปัญหา ถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่เข้าสู่ช่วงวิกฤตเต็มตัวเนี่ยแต่ว่ามันก็ยังคงจำเป็นที่จะต้อง มีมาตรการอะไรต่างๆออกมาได้แล้วนะวันนี้โดยที่ไม่ต้องรอจนถึงพฤษภาหรือรอจนถึงตุลาคมปีหน้านะคะถ้ามันมีการทบทวนในระหว่างทางว่ามันควรจะต้องมีโครงการอย่างอื่นออกมาในระหว่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็โครงการ Digital Wallet เนี่ยก็อาจจะต้อง รอให้มีเงินมากเพียงพอแล้วค่อยทำเนี่ยก็ยังคงจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าอันนี้มันก็ไม่รู้จะโทษใครดีในเมื่อ ต้องการที่จะทำโครงการไซส์ขนาดมหึมาขนาดนี้ แต่ว่าไม่ได้เตรียมในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินไว้อย่าง ชัดเจนเนี่ยมันก็เลยต้องมีปัญหาที่ต้องแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะทีละเปลาะแบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะตอนนี้คิดว่าน่าจะมี action อะไรที่สามารถทำได้เลย อาจจะเล็กลงมาใช้งบกลางที่มีอยู่ก่อนแล้วเนี่ยไปใช้ไปพลางก่อนเนี่ยก็น่าจะทำให้ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ในระยะเวลานี้
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ